สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมาชงกาแฟ ไม่พี่รีพี่ไลวันนี้คือรู้สึกว่าไม่สดชื่นเลยจีจี้รู้สึกแบบ วันนี้ไม่มี energy นะคะ รู้สึกต้องร่างกายต้องการความสดชื่น ปกติเช้าเนี่ยจะกินกาแฟดำแต่วันนี้ขอเปลี่ยนเป็น mood Coffee Honey Lemon นะคะ เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำง่ายๆที่บ้านกับจีจี้ไปมาดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็ ขออนุญาตทำความสะอาดนะจ๊ะ วันนี้เราจะกินสองช็อตนะคะ สองช็อต อันนี้คือเมื่อเช้าเนี่ย มีคนชงไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค แต่ว่าถ้าใครไม่มีเครื่องทำกาแฟที่บ้าน ก็เป็นกาแฟ นะคะ ก็เป็นกาแฟแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กาแฟก็เอาไปใส่กับน้ำผึ้งมะนาวได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือมีเครื่องใช่ไหม เราก็จะกด สองช็อตนะคะสองช็อต อ่ะ กาแฟออกมาแล้วจ้าสองช็อตพูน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 เลย แล้วทีนี้เราก็จะ กดมันนะคะ เพียงเบาๆ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เครื่องเดี๋ยวก่อน เครื่องก่อนนะคะ หมุนให้เข้าล็อกอ่าแล้วก็รอไฟเขียวนะคะ ทีนี้ เราก็จะมา ชงนะคะ ในส่วนของ น้ำมะนาวนะคะ เราก็จะใส่น้ำเข้าไปหนึ่งร้อย นะอ่ะประมาณหนึ่งร้อยนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนะ ก็ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ น้ำผึ้งประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร อันนี้คือจะหวานพอดีนะคะ หรือถ้าใครชอบหวานกว่านั้นอีกนิดนึงก็ ใส่หวานเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ หรือชิมรสดู อุ๊ย ลืมช้อนนะคะ ไปเอาช้อนก่อนนะ น้ำแข็งมาแล้ว โอเค นะคะ มะนาวเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นมะนาว มะนาวลูกก็ได้นะคะ แต่เพื่อความสะดวกเนาะ มะนาวซื้อเป็นจี้ก็จะซื้อเป็นมะนาวผงแบบนี้ไว้นะคะ มะนาวผงนะคะ ก็จะตักประมาณ สองช้อนนะคะ สองช้อนใส่เข้าไป เก็บมะนาวเก็บ นะคะ อ่ะ นี่สัญญาณเขียวขึ้นแสดงว่าพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะคนนะคะให้ใส่น้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็น้ำผึ้งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วแต่ความหวานแล้วแต่ความชอบนะคะ เอ่อ แล้วก็มะนาว สอง ช้อนนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมะนาวเป็นลูกก็ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ถ้าเป็นช้อนก็กะตวงเอา สอง ช้อนนะคะ ตอนนี้ก็คนให้มันจนกว่าจะละลายนะคะ แล้วก็ชิมรสดู อืม อร่อยมาก ต่อจากนั้นเราก็จะเอาน้ำแข็งนะคะ ใส่แก้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็ เอาตัวนี้แหละที่เราคนไว้ให้มันละลายแล้วนะคะ ดูว่ามันละลายหรือยัง เทใส่ไปเลยจ้า ฟังเสียงน้ำแข็ง อ่ะ ทีนี้เราก็เปิด coffee นะคะ รอ coffee นะคะ จ้า เช็ดทำความสะอาดนิดนึง นะคะ อ่ะ ตอนนี้กาแฟไหลมาแล้วจ้ะ เราก็จะรอนะคะ รอ โอ้ รู้สึกแบบ คือเหมือนนอนไม่พออ่ะ คือความรู้สึกแบบเหมือนนอนไม่พอ energy ไม่มี คือรู้สึกแบบ โอ้ไม่สดชื่นเลยวันนี้คือนอนเยอะนะ เมื่อคืนนอนตั้งแต่เที่ยงคืน ปกตินอนดึกนอนประมาณตีหนึ่งตีสองใช่ไหม แต่เมื่อคืนเนี่ยนอนเร็วนอนเที่ยงคืน แต่คือรู้สึกว่าตื่นมาก็ energy ฉันหายไปไหนหมด คือไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋าทั้งที่นอนเร็วนะคะ อุ้ยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แต่ตอนนี้มันไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะคะ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะ ดื่มแล้ว อ่ะ ไปนะคะ สดชื่น สดชื่นแก้วนี้นะคะ อืม ใครอยากสดชื่นอย่าลืมทำตามสูตรที่จีจี้ให้ไว้นะคะ Coffee Honey Lemon ทำง่ายๆที่บ้านตามสูตรเลยนะ ไป <laughs>